อุ้ยหลังนี้โดนครับผมนู่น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 หลังนี้โดนครับ รอบตรวจทานก่อนกลับบ้านนะครับ มีผลงานแล้วล่ะ เป็น <laughs> ปลาช่อนนะครับไซส์นี้ อุ้ยหลังข้างหน้าโอ้ปลาช่อนน้อยหลุดไปเลย ข้างหน้า นั่นไง ปลาช่อนนะครับนี่ คันยบยบตัวดิ้นหลุด ไปครับข้างหน้ามันมีตัวติดครับ นั่นไง มีจริงด้วยโอ้ยรุ่นนี้อีกแล้ว เป็นไง โอ้โห โดนแต่รุ่นนี้จริงๆครับปลาช่อนนี่ เหมือนติดครับผมนะ นวบนวบ นวบนวบ โอ้โหรุ่นเดียวกันหมด ไอช่อนเล็กอีกแล้ว ข้างหน้าครับผมอุ้ยขันนบนบว่ะอุ้ยนู่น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  อุ้ยโดนโดน โอ้โหนั่นไง อุ้ยโดนครับผม อุ้ยเห็นตัวแล้วครับนี่ นี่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  อุ้ย
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชม เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ก็เช้านี้เราก็มาเก็บเบ็ดที่ปักไว้เมื่อวานนะครับ ทั้งหมดก็ ยี่สิบห้าหลังนะครับผม ก็ใช้เป็นเหยื่อเขียด ยี่สิบกว่าหลังเลยนะครับ ก็ใช้เหยื่อ ไส้เดือนหรือเหยื่อขอบจักรวาลไว้ด้วยนะครับ เพราะว่า หมายนี้ก็เคยมาปักอยู่บ่อยๆนะครับผม ก็จะเป็นหมายทุ่งนา ที่มันมีบิ่งนองนะครับ ที่บอกตรงนู้นนะครับ ปักเลาะไปทางนี้เลยนะครับผม ก็ไงเดี๋ยวไปรับชมผลงานเมื่อ วาน ตอนเย็นแล้วก็ตอนค่ำคืนนะครับ ผลงานจะเป็นยังไง ไปรับชมกันเลยครับ เดี๋ยว เรามาเก็บเบ็ดตรงนี้กันต่อเลยนะครับผม ไปครับ
ตอนนี้ยังปักไม่เสร็จนะครับ โอ้โห มีมาตีกินแล้ววะ <laughs> ก็ ปักมาจากตรงโน้นนะครับ เดี๋ยวกลับไปทานอีกทีนึงครับ ตอนนี้กำลัง มาปักแถวนี้นะครับ ได้ยินเสียงดึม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  ตีเขียดเกือบตายครับนะ หลังข้างหน้าครับผม น่าจะไม่อยู่ พาไปติดกอข้าวไปละ ขันโค้งๆหน่อยนี่ไง โอ้โห หลังข้างหน้าครับ คันยืดยืด น่าจะไม่อยู่ โอ้โห ติดผักบุ้ง อุ้ยหลังนี้โดนครับผมนู่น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  หลังนี้โดนครับ รอบตรวจทานก่อนกลับบ้านนะครับ มีผลงานแล้วล่ะ เป็น <laughs> ปลาช่อนนะครับไซส์นี้ แว้นๆเลย โอเค ก็ถือว่ามีแต้มมีผลงานนะครับผม เก็บไว้ก่อนครับ ทำปลาเกลือแล้วกัน มาครับผมสองทุ่มครับ ตอนนี้ เรามายามเบ็ดกันสักรอบนะครับ เมื่อเย็นนี้ได้ไปแค่ปลาช่อนตัวน้อยตัวเดียวนะครับ หลังนี้พาไปติดอะไรกันนะโอ้โห เมื่อเย็นก็พาไปติดนะครับ ก็ทั้งหมดยี่สิบห้าหลังนะครับ ใส่เหยื่อเขียดไว้ประมาณยี่สิบสองหลังนะครับ ใส่เหยื่อไส้เดือนไว้สามหลังนะครับ ติดไว้ เผื่อโดนปลาดุก หลังแรกก็ เหี่ยวแล้วครับ รอบนี้ หลังนี้เหยื่อหมดครับผม เป็นหมายเดิมอยู่นะครับผม หมายนี้ก็เคยมาปักอยู่บ่อยๆ ข้างหน้าหนึ่งหลังครับ เขียดยังลอยอยู่เลยอุ้ยอะไรวะนะปู ปูเยอะ เก็บเลยแล้วกัน เขียดเราก็ตายไปแล้วนะครับ เขียนเหยื่อ โอ้ผ่านมาเป็นสิบหลังเลยนะครับผม ไอ้เขียดหมด ตายมั่งหมดมั่งนะครับ หลังนี้ยังอยู่ดี เนี่ย ไม่มานฟังนี่ โดนหรือไม่โอ้โหเหยื่อหายครับ ใส่เป็นเขียดไว้นะ ข้างหน้าครับมาเย็นติดผักบุ้งตอนนี้เป็นไงมั่ง โอ้เขียดยังอยู่ ไปครับ ครับผมยังไม่โดนเลยนะครับนี่ ยังไม่เห็นหน้าปลาเลย หลังนี้ก็โหเหยื่อแหลกเลย ปลาถ้าจะเป็นปลาช่อนเล็กนะครับกินเหยื่อแหลกๆนี่นะ ตีเหยื่อตายอย่างเดียว ข้างหน้าโล่งๆนี่ใส่ขอบจักรวาลหรือเหยื่อไส้เดือนนะครับ หมดเรียบร้อยแล้วครับ ไปดูข้างหน้าอีกสองหลังครับฝั่งนี้ โดนมั้งหรือไม่ข้างหน้าก็ใส่ ไส้เดือนเหมือนกันนะครับ ไม่มีดิ้นเลย น่าจะหมด ดูอีกหนึ่งหลังครับ ที่มาเย็นนี้ได้ปลาช่อนน้อยนะครับตรงโน้น นิ่งๆเหยื่อหมดแล้วมั้ง โอเคยังครับ ไปใส่เหยื่ออันโน้นก่อนนะครับ ข้างหน้าอีกหนึ่งหลังนะครับใส่ เหยื่อครอบจักรวาลสายจะไม่ตึงๆโอ้ไม่ติดครับผม ปูมี ปูกินหรือไม่ โอเคเกี่ยวเหยื่อไว้ไหมครับ อุ้ยหลังข้างหน้าโอ้ปลาช่อนน้อยหลุดไปเลย <laughs> น้ำคุ้นๆเห็นตัวแวบๆโดดเป็ดหลุดไปเลยนะครับโอ้ น่าจะมีตัวตัวรุ่นนั้นหรือมั้ง ได้ปลาเอาปูไปก่อนนะครับนี่ มีหนึ่งตัว ครับผมแถวสุดท้าย ยังไม่ได้ตัวเลยนะครับ เขียดแกยังอยู่ดี ตรงนี้ไปครับ เรื่อยๆ ข้างหน้า นั่นไง ปลาช่อนนะครับนี่ คันยบจวบตัวดิ้นรุด โอ้โห รุ่นนี้นะครับ ใส่ปลาเข็ม เย็นก็ได้น้อยก็นี่ไปตัว ไม่มีตัวใหญ่แล้วมั้ง โอเคเก็บครับผม ไปครับข้างหน้าจะมีตัวเพิ่มอีกหรือไม่นะครับยังซ่องสำลังแล้ว หลังนี้เป็นไงหุยกบกระโดด โอ้โห เหลือแต่หัวโอ้กบกระโดดไปนี่นะครับ ข้าวไวๆๆไปเลย <laughs> ไปครับข้างหน้ามันมีตัวติดครับ นั่นไง มีจริงด้วยโอ้ยรุ่นนี้อีกแล้ว ช้อนปอกปอกแป๊กๆอีกแล้วครับ <laughs> ได้แต่รุ่นนี้ซะละมั้งนี่ ฮะ หลังสุดท้ายครับ เป็นไง โอ้โหเหลือแต่หัวครับเครียด โอเค ก็สรุปว่า ได้แค่ปลาช่อนเว้นๆนะครับรอบนี้สองตัว <laughs> เหยื่อเปลี่ยนแทบทุกลังเลยนะครับผม อ่ะเดี๋ยวรอบ สามทุ่มสี่ทุ่มค่อยมาอีกรอบนึงนะครับ มาครับผม ใกล้จะสี่ทุ่มแล้วครับ สามทุ่มสี่สิบห้า มากันอีกสักรอบนะครับ ยังไม่ได้ยังไม่โดนอะไรกัน เป็นชิ้นเป็นอันเลยนะครับวันนี้ ปลามันหายไปไหนหมดก็ไม่รู้เขียดยังอยู่นะครับตัวนี้ ถ้าจะย้ายลงสระหมดแล้วมั้ง เอ๊ะแต่หลังนี้ก็กินนะนี่ ตะขอแขวนเลยนะครับ หลังนี้ก็เหมือนเดิม อุ๊ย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 ปลาออกไปแล้วนู่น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  กินดีดไว้นะครับนี่ ถ้าจะเป็นปลาเล็กแล้วล่ะ หลังนี้ก็หายครับผมเหยื่อ ไม่ได้ตัวอีกไหมแล้วมั้ง เงียบจริงๆไม่มีเสียงปลาติดปลาดิ้นเลยนะครับ อันนี้เป็นไง โอ้ กินเหลือครึ่งตัว หลังข้างหน้า เป็นไง โอ้นี่ไง โดนรุ่นนี้นะครับนี่ <laughs> กำลังแว้นเลยนี่ ปากเกือบขาด เก็บใส่เกลือ โอ้โหโอ้โห ข้าวไวๆเลยนะครับนี่ มันมาเฝ้าลูกเขียดตรงนี้นะครับ โอ้โห ไม่ยอมกินครับ ว่าอยู่อะไร ปลานะครับว่ายชนต้นข้าว นี่เป็นไง โอ้โห โดนแต่รุ่นนี้จริงๆครับปลาช่อนนี่ <laughs> อะไรจะขนาดนี้ ก็รุ่นลูกแล้วนะครับ โอ้โห ใส่เกลือใส่เกลือ กำขี้ดีกว่ากำตดนะครับเอาไปก่อน <laughs> หลังนี้เป็นไง เขียดยังอยู่ครับผม เหมือนติดครับผมนะ นวบนวบ นวบนวบ โอ้โหรุ่นเดียวกันหมด ไอช่อนเล็กอีกแล้ว นวบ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  เจอแต่รุ่นนี้ ไม่มีจะใหญ่กว่านี้แล้วไง เก็บครับผม เหมือนได้ยินเสียงปลาดิ้นนะครับ มีอยู่สองสามหลังนะครับคันนี้นี่ หรือว่าฮุบ เบ็ดเฉยๆแล้วไม่ติด หลังนี้ อยู่ดีครับ อะไรนะกบไง กบกระโดด น่าจะฮุบกินเหยื่ออยู่ในบิ้งนา โอ้นี่ไง น้ำไวๆหายไปแล้ว เหยื่อไส้เดือนฟังงุนไม่ทำงานนะครับเอ๊ะข้างหน้าครับผมอุ้ยขันนบนบว่ะอุ้ยนู่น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  อุ้ยโดนโดน โอ้โหนั่นไง อุ้ยโดนครับผม ปลาอะไรวะ โอ้ปลาอะไรขันนบนบเลยนะครับ อืมอืมอืม โอ้ปลาดุก หืมปลาดุกนาครับ ปลาดุกนา ตัวเรื่องแซมเลย หืม เหยื่อขอบจักรวาลทำงานแล้ว โอ้โหตัวใหญ่น่าจะไม่เหลือแล้วมั้ง อืมไม่เดี๋ยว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  เสียว ติดหนวด เกือบไม่อยู่ ดุกนาแท้ๆเลยนะครับหัวกลมๆนี่ อ๋อ ใส่ไว้ก็เครียดโอเค เจ้าครับผม แถวสุดท้ายแล้วนะครับ หลังนี้ก็ยังอยู่ดีครับ มากี่รอบก็ยังอยู่ดี ครับผมเหลือไม่กี่หลังละ โอ้โหเหยื่อหายครับ หลังนี้ ไปครับยังอีกสองหลังสุดท้าย หลังนี้เป็นไง รอบแรกโดนนะครับรอบนี้เงียบ ไปครับ หลังสุดท้ายเป็นไงนิ่งนิ่ง นิ่งนิ่ง หลังสุดท้ายก็ยังอยู่ครับผมมีหอยมาตอมเหยื่อใครจะ โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูผลงานกัน นะครับผม ดูผลประกอบการ <laughs>
นั่นดิ อุ๊ยตัวอะไรตายตัวนั่นเอง
ไส้เดือนแดง หืมสอง
หืม คนดีละ นา
หนาแท้เนาะสาม
อืม สาม
โอเคครับผมรอบนี้ได้สี่แต้มครับ อ่ะเดี๋ยวไงเราไว้รุ่นตอนเช้ากันอีกสักรอบนะครับผม ก็ได้เป็นปลาช่อนมาสามแล้วก็ปลาดุกมาหนึ่ง โอเคขังไว้กินครับผม <laughs> นี่โอ่งก็ยังไล่ตัวเลย อืม โอเคครับ ครับนั่นก็เป็นผลงานเมื่อ ค่ำคืนแล้วก็เมื่อวานเย็นครับ <laughs> ได้แต่ตัวกระป๊อกกระแป๊กนะครับผม ก็หลังแรกครับตรงนี้ แต่คันเบ็ดมันหายไปไหน อุ้ยเข้าข้างนี่ครับ รอบเช้าเรานะครับจะมานหรือไม่ครับวันนี้ เดี๋ยวหลังแรกนี่ทำไมเข้าข้างไปโน่น อุ้ยเห็นตัวแล้วครับนี่ นี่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  อุ้ยปลาดุกว่ะ โอ้โหพามาติดตรงนี้นะครับนี่ สายโค้งมานี่เลยนี่นี่ โอ้ยโอ้ย มาแล้วครับตัวแรกแต้มแรกของเรา อุ้ยตัวสวยด้วย ตัวสวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะหลุด เดี๋ยวจะหลุด โอ้ผ่านเลยว่ะ โอ้โหใหญ่ครับใหญ่ ใหญ่จริง เดี๋ยวเดี๋ยว
มาแล้วครับผมแต้มแรกเราเช้านี้ หลังแรกเลยนะครับ เป็นไอ้หนวดใหญ่ครับนี่ โอ้โห พาขึ้นมาเกยตื้น ไม่ไปทางน้ำนะครับ มาทางหญ้าครับผมโอ้โหใหญ่แท้ ใหญ่แท้ครับผม โอ้ย เอาให้เด็กเก็บก่อนเลยนะครับผม แต้มแรกช่วงเช้าเรา โอ้โห มาถึงกระโดดเลยนะครับนี่มา เห็นคันเบ็ด ขึ้นบกนี่ คิดว่าเป็นงูแล้วนะครับ <laughs> โอ้โห เป็นอีกหนวดใหญ่ได้นะครับ ใหญ่จริง โอ้โห มาเรื่อยๆนะครับหมายนี้นี่ จับได้ละ อันตรายครับ ไม่อยากจะโดนปัก โอ้โหเข้าขอบปากบนเหมือนเดิมนะครับผม เต็มๆเลยนี่ เรียบร้อย โอ้โหแต้มแรกยังใหญ่ครับผม แจ๋ว <laughs> มาแล้วครับแต้มแรก ไปครับ หลังแรกก็มาแล้วครับ ไม่คาดคิด ว่าจะเจอใหญ่ขนาดนี้นะครับ หลังนี้ก็กินหมดตั้งแต่เมื่อคืนก็กินนะครับกิน โอ้โหไม่ติดว่ะ เก็บไปเรื่อยๆครับผมหลังนี้เขียดยังอยู่ครับโอ้ยเป็นดิ้นไปพาดใบข้าว มีตัวมีแต้มเพิ่มอีกหรือไม่นะครับไปครับผมเฮ้ยข้างหน้าวะ ข้างหน้าเฮ้ยข้างหน้านี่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  โอ้ยตายไปแล้ว ปูกินด้วย โอ้ โดนปูกิน โอ้โห สวยเลยตัวนี้ ที่กลางคืนแล้วไม่ติด นี่นะครับ ปูหนีบเลยเละเลยโอ้มาสองรอบแค่นั้นเอง คืนนี้ เข้าปากเต็มๆนะครับปูก็กัดรอเต็มๆอุ้ยหลังนี้อีกหลังนึงเป็นอะไร เป็นอะไรคันโค้งๆคันโค้งๆไปนู่น เป็นไง โอ้โหพาไปติดหญ้า โอ้ย โอ้โห ช่วงเช้านี่มีให้ได้ลุ้นตลอดเลยนะครับผม หลังเมื่อกี้ก็เสียดายแท้ปูกินซะได้ ไปครับเก็บเรื่อยๆครับผม แค่ห้าหกหลังนี่ก็ได้มาสองแต้มแล้วก็ถือว่ามาเลยนะครับ ช่วงเช้า หลังนี้ทรายทำไมไปนู่น โอ้โห กินเขียดไปอีกแล้วไม่เหลือ โอ้ข้างหน้านี่ตี ม้วนต้วนไว้นี่เลยครับทราย โอ้โหเก็บครับ แถวนี้เคยโดนอีกบนะครับคลิปก่อนหน้านู้น เช้านี้จะมีตัวอะไรมากินแล้วมั้ง โอ้โหแขวนเหมือนเดิมครับนี่ ตีกินแล้วเหยื่อมดแล้วดีดขึ้นมานะครับ หลังนี้โอ้โหเหยื่อมดครับผมเมื่อคืนนี้ได้ช่อนน้อยไปนะครับนี่ ข้างหน้านี่ครับอีกหนึ่งหลัง เอ๊ะไม่กินนะครับตรงนี้นี่หมายสวยนะครับ ต่อสะต่อ บิ่งนานี่ เขียดยังอยู่ครับ ตรงนี้ก็ต่อสะต่อนานะครับ กินแต่ช่วงค่ำกลางคืนไม่กินอีกแล้ว เช้ายังอยู่ดี เขียดมันแขวนเกินนะครับ กินไม่ถึงครับ เก็บครับผมครับผมหลังข้างหน้าอุ้ยขันโค้งๆขันโค้งๆมางี้ โอ้ยไม่อยู่หรือไง ไม่อยู่หรือไง โอ้โหคันบิดเลย ไม่อยู่อ่ะ โอ้โห โอ้ยขันโค้งวางข้าง ไม่อยู่ครับผมโอ้ย โอ้ไป ข้างหน้านี่มีเซเซ โอ้โห กินติดต้นข้าวอีกแล้ว โอ้ ตอนเช้านี่กินดีจริงครับเหยื่อไส้เดือนครับหลังนี้เงียบกิ๊บ เหยื่อล่อนทุกรอบเลย ข้างหน้าอีกหนึ่งหลังนะครับเหยื่อไส้เดือน ไม่มีดิน จุดนี้นี่ได้ประจำนะครับ หลังข้างหน้าได้เมื่อวานเย็นตัวแรกนะครับ เขียดยังอยู่ โอ้โหไม่มีกินครับผม ไปครับผมข้างหน้านี่ใส่เหยื่อไส้เดือนไว้ โอ้โหสายตึงเปี้ยไม่อยู่ครับโน่น เมื่อคืนได้ปลาดุกไปนะครับ โอ้โหนู่น พาไปติดหญ้า หมายนี้นี่ได้ปลาดุกปลาช่อนประจำเลยนะครับนี่นี่ น้ำไหลมาลินๆแค่นี้เองนะครับ ไปครับแถวสุดท้ายละ ช่วงท้ายๆแล้วนะครับ หลังนี้ มันก็มีปลาวนน้ำคุ้นๆนะไม่กินนะครับนี่ตั้งแต่เมื่อวานละ ข้างหน้าอีกหนึ่งลังครับ มีตีกินนะครับนู่น เบ็ดไปค้างอยู่ยอดข้าว ไม่ติดครับ เสียงปลาดังอยู่ในนั่นนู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 ่นหญ้าไหวนะครับนู่นนู่น ไม่ใช่หญ้าข้าว ต้นข้าวไหววับวับวับนู่นเลย ข้างหน้าอีกหนึ่งลังนะครับ อุ้ยโดน จะตายไปแล้วโอ้โหปูเล่นไปแล้วครับ โอ้โห เป็นอย่างนี้นี่เอง ปูจัดการให้เรียบร้อยนะครับ โอ้โห เดี๋ยวเก็บเลยครับ สองตัวแล้วนะครับไม่ทันปูนี่ โอ้โหลายจริงๆ สองหลังสุดท้ายครับผมโอ้ยหลังนี้ เมื่อคืนได้ ไอช่อนตัวเล็กๆไปนะครับ ไอช่อนป๊อก เช้าเหยื่อหาย เฮ้ยหลังสุดท้ายข้างหน้านู่นครับ วิสายยืดๆหรือว่าไปเกาะต้นข้าวไปแล้ว โอ้ นี่ไง โอเคครับผมไปเดี๋ยวไปดูผลงานรวมกันนะครับไปที่บ้านครับ ก็นี่นะครับผลงานรวมคลิปนี้นะครับผมก็ เป็นปลาช่อนป๊อกๆเป๊กๆก็ได้ปลาดุกมาสองตัวนะครับ ดู <laughs> ไอตัวตะเช้านะครับยังใหญ่ ก็วันนี้ก็มานอยู่นะครับผมได้ไว้ทำกินนะครับนี่ มีโอกาสก็จะไปปักให้ดูอีกไหมนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลากันก่อนครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ตาปองกันด้วยครับผมไปครับสวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม